วัสดีครับสวัสดีครับป๊า
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บ บ่เจอโดนแห้งเด่นชัยวงศ์สามารถ
<laughs> ครับ
ที่เขาเกือบสองปี
ประมาณ เกือบสองปีครับผมเนาะนะครับ
เกือบสองปีไม่ได้เจอพี่เด่นชัยครับพี่น้องวันนี้ก็เลยมีโอกาสแบบว่า
ครับ
เรียนเชิญพี่เด่นชัยมา จริง ๆ แล้วเราเชิญไปหลายครั้งอยู่แต่ว่า
ครับ
เวลาไม่ตรงกันแล้วก็เหมือนกับว่ารอบก่อนนี้ไปใช้บุญนี่
ครับผม อ่า มีงานอยู่กรุงเทพครับผม มีงานอ่า ตรงกับวันเกิด ตรงตรงกับมืออ่า วันเกิดของอ่าพระเจ้าอยู่หัวพอดีนะครับ ก็เลยมีกิจกรรมอ่าอยู่กรุงเทพนะครับแล้วของปีบินนะครับ
อ๋อ
อันสัปดาห์ก่อนนะนะครับผม
อ๋อก็เลยก็เลยบอกเลยมา
ก็เลยบ่ได้มาเสียดายเสียดายครับ
แต่สัปดาห์นี้นะครับผม อี พี ห้าสิบสองพี่เด่นชัยมาเป็นไงบ้างแบบเราไม่ได้เจอกันนานเนาะ
ครับ ครับผมไม่ได้เจอกันนานพี่น้องครับ มามื้อนี้มาอ่าเบิ่งนะครับ ความ ยิ่งใหญ่อลังการมาเบิ่งความก้าวหน้าของโตเกียวมิวสิกพี่น้องครับอบอุ่นหลายนะครับเนาะน้องๆกำลังซ้อมกันหลังเวทีนะครับมื้อนี้อ่าบอสบิ๊กโทรหาอ่านัดทักหาดีใจยังครับพี่น้องครับสิได้มาอ่าฝากผลงานสิได้มาเล่นมาเยี่ยมยามถามข่าวกัน ถือว่าตั้งแต่นะครับปีกว่าๆแล้วนะครับมีแต่คุยกันทั้งแชทนะครับเนาะนะครับมีแต่ให้กำลังใจกันในโอกาสต่างๆไม่ว่าสิเป็นอ่าช่วงงานวันเกิดหรือว่าอ่าเปิดฟินครับนะครับก็ได้ส่งดอกไม้นะครับมาให้อ่าผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะก็ถือว่าอ่าขึ้นฮอดขึ้นถึงตลอดนั่นแหละแต่ว่าเวลาเฮานะครับ เวลาที่
เวลากับสถานที่คนละหม่องพร้อมพี่เด่นชัยอยู่อุบลราชธานีเราอยู่ขอนแก่นค่อนข้างที่จะ
แม่นแม่นครับ ครับ
ไกลกันมากนะครับผม
ครับครับ
ก็วันนี้ดีใจมากพี่เด่นมาแล้วก็แบบ
ครับ
เอฟซี หลายคนแบบรอติดตามว่าเมื่อไหร่เด่นชัยจะมาบ้างจะมาบ้างมื้อนี้มาแล้วพี่น้องอย่าลืมสิว่าจองตั๋วเขามาเบิ่งพี่เด่นมื้อแลง
ครับผม ครับ ครับ
ขึ้นดึกหน่อยเพราะว่าขึ้นหลังละครคิวของพี่เด่นขึ้นหลังละครนะครับมาเจอ
ครับ
มาเจอ พี่เด่นกับ
ครับ
คุณนกพงศกรนะครับผมมาปะทะกันมาดูซิว่าหมอลำซิ่งเจ้าพ่อหมอลำซิ่งกับหมอลำเรื่องต่อกรขอนแก่นจะเป็นยังไงนะครับผมในเมื่อมาเจอกันคืนนี้ฝากที่ตามน้ำแน่
อ่าครับ ครับ ครับพี่น้องครับจะได้กระซื้อบัตร
มาคนเดียววันนี้ลูกเมียไม่มาด้วยเหรอ
มาคนเดียวนะครับผมมื้อนี้คุณแม่นกเราก็อยากมาอยู่แต่ว่าเราติดอยู่กับลูกชายผมมีผู้อยู่กับลูกชายผมมีอ่าผู้อยู่กับคุณตานะครับผมก็เลยได้มาบินเดียว <laughs> บินเดียวบินเดียวบินเดียว
ต้องเบิ่งลูก วันนี้ บินเดียวแมนบ่ล่ะ บินเดียว
ครับ
คืนนี้นอนนี่ใช่ไหมฮะ
แม่นครับกับอ่าพักอยู่ที่ขอนแก่นนี่แหละครับพี่น้องครับมื้ออื่นยังสิกลับเมื่อแต่เช้า
ครับ
นะครับมื้ออื่นก็มีงานอ่ามื้อฮื้อก็มีงานอยู่กรุงเทพอีก
มืออื่น
มื้อมื้อฮื้อครับ
อ๋อมือ
มื้อฮื้อครับ
อันนี้กลับก็ไม่รู้ไปเลย
อ่ากลับอุบลก่อนครับ <laughs> กลับอุบลก่อนเอ่อขึ้นฮอนบ้านกลับไปนอนบ้านก่อนจะคืนหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> ครับ
ดีใจมากครับผมเจอกันคืนนี้นะครับ
ครับ
ในการแบบว่ามาเจอกันครั้งครั้งแบบนานมากที่ไม่ได้เจอกันแล้วคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ครับ อ่าลืมเบ้าตัวละมามื้อนี้ถือโอกาส ถือโอกาสเอาก่อนล่ำก่อนล่ำไม่บอดบิ๊กมาฝากเพิ่น
ครับ โอ้ ยเลิศ
นอนะครับ
จริงๆแล้วอ่ะพี่เด่นนะพี่น้องแต่งให้ข่อยก่อนนึงแล้ว
ครับ
อันนั้นเป็นเพลง ก็เป็นคือกันนี่แหละเนาะ
ครับครับประมาณเดียวกันครับ
ก่อนนี้ยังยังวะ
ครับ
ก่อนถึงวันนี้ ก่อนถึงวันนี้วันที่มีแฟนเกียรติค่ะ
แม่นครับ
อันนั้นก็แต่งไปแล้วอันนั้นก็คือร้องไปแล้วหลายปีแล้ว
ครับ ครับผม
อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยพี่เด่นแต่งมาให้เดี๋ยวมาฟังกันว่า
ใหม่ล่าสุด ครับ
เกริ่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวคืนนี้เปิดตัวนะครับกับกลอนลำใหม่
ครับ ครับผม
แต่งเสร็จแล้วแต่ว่า เอฟ ซี ไม่ได้ฟัง
ครับผมยังบอกขั้นได้ฟังนะครับผม
โอ้มึงนี่มาหมอบก่อนแล้วตัวนี้
มามอบก่อนล่ำพร้อม
โอเคนะครับ
<laughs> ครับผมให้พี่น้องได้ฟังน้ำนะครับผม
รอฟังนะครับ ใครอยากฟังกลอนลำชีวิตของผู้ใหญ่ฟินแลนด์แบบสไตล์ สองพันยี่สิบห้า มีคำว่าโตเกียวเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
มีคำว่าขอนแก่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ ครับผมการ
นะครับผม
สุดความสามารถแต่ว่าบ่ฮู้ว่าบอสบิ๊กเราสิมักบ่นะแต่จังเบิ่งเอาพี่น้องครับ
ผมผมผมนำมาเพราะว่ามันมีแบบความหมายดีมากในกรนี้
<laughs> ครับ
เพราะแล้วรอฟังในกลุ่มปิดนะครับ แล้วเจอกันคืนนี้ครับ
ครับผมครับ
ยังตารักคือเก่าเนาะพี่น้อง พี่เด่นชัยวงศ์สามารถกับบอสบิ๊กบ่ได้พ้อกันเกือบสองปี มาพ้อกันเทื่อนี้ก็เป็นตารักตาแพงคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ้ายกับน้องเนาะ ผู้ใดสิเป็นจั่งใดเพิ่นก็ให้กำลังใจกันคือเก่า แม่นบ่พี่น้องว่า เอ้า อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วมื้อนี้มีเซอร์ไพรส์อยู่ในกลุ่มปิด เด่นชัยวงศ์สามารถแล้วก็นกพงศกรเด้อพี่น้อง ศิลปินรับเชิญ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาคลิปตารักตารักมาฝากจ้า